ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสรุปนะครับ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพ แล้วก็คอนเทนต์นี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการใช้ศัพท์นะครับ ที่เป็นภาษาสื่อสารธรรมดานะครับ ศัพท์โหรเนี่ยผมพยายามจะใช้ให้น้อยที่สุดนะครับนะเดี๋ยวเรามา
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ 2 กันยายนพุทธศักราช 2566 เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้น นะครับนะจะอยู่ที่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐาน นะครับก็จะอยู่ที่ 9 โมงเช้านะครับไปจนถึง 11 โมงเช้านะเราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะถ้าท่านใดมี เวลาว่างก็สะดวกมาได้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะและสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับเราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับมาเรียนแล้วนะช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับเรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับก็สามารถเรียนได้เดือนละ 1,000 นะครับนะภาคพยากรณ์ 1,000 ภาคเบื้องต้น 1,000 นะครับเรียนทุกวันเสาร์นะก็จะมีนะครับอาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะอาจารย์เกตุเก้านะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับสอนแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะเป็นอำนวยการสอนสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่1นะครับไปจนถึง30กันยานะครับนะเราจะพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะครับนะชาวราศีกันย์ก็บอกอย่างนี้นะครับนะว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับตนุรักษ์นะครับหรือตัวเราเนี่ยนะครับยังคงอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในภพของนะครับวินาศนะครับนะความหมายก็คือว่า มันยังเป็นช่วง นะครับที่เราทำอะไรก็สุดแท้แต่ยังอยู่ในจุดที่พยายามนะครับทำอยู่ในลักษณะของการเป็นเบื้องหลังนะครับไม่พยายามจะทำอะไรที่ออกหน้าหรือเด่นจนเกินไปนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะทำให้เรามีภัยหรืออะไรยังไง <laughs> พอสมควรนะครับนะเป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับนะก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้มันจะมีปัญหานะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับก็ดาวพระพุธก็เดิมปกติแล้วนะครับจากที่เคยมีการเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ดาวพระพุธในช่วงตอนที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ย นะครับก็ไม่ได้เข้านวางพิษนะครับนะก็เรื่องก็ยังคงปกติถ้ามองในเรื่องของสุขภาพนะครับนะก็ยังถือว่าไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรงนะเพราะไม่ได้เข้านวางพิษนะครับแต่ว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับยังอยู่ในภพวินาศนะครับที่แปลว่า เรายังอยู่ในจุดที่มัน ยังต้องอึดอัดอยู่นะครับนะเวลาเราทำอะไรยังไงเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะนะครับไม่สำเร็จหรือผิดหวังพอสมควรนะก็พยายามทำอะไรที่นะครับอย่าออกหน้ามากนะครับเพื่อความปลอดภัยในลักษณะต่างๆนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะยกย้ายราศีนะครับในช่วงของวันที่ 28 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ตี 5:21 นะอันนี้ให้ระมัดระวังแค่วันเดียวนะครับก็จะเป็นในวันที่ 30นะครับเราจะเข้านวางพิษนะถ้าถามเรื่องสุขภาพนะครับก็ให้ระมัดระวังในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็คือในวันที่นะครับ30นะครับเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะก็สำหรับตัวเราเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สรุปได้ว่านะครับในช่วงของเดือนนี้พยายามอย่าทำอะไรที่เกินหน้าเกินตาหรือเกินตัวนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะแล้วก็พยายามอย่าประมาทนะครับในทุกเรื่องนะครับนะในช่วงของวันที่ นะครับ1ถึง27ยังลำบากอยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะอ่ะนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับนะ ชาวราศีกันย์นะครับจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้การเงินจะดีนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของโชคลาภนะฮะก็แสดงว่าการเงินเนี่ยนะในช่วงของวันที่1เนี่ย นะครับจนถึงวันที่27เนี่ยนะครับตามภพเรือนถือว่าดี นะครับการเงินไปอยู่ในเรือนของลาภะนะครับนะแล้วได้ตำแหน่งนะเขาเรียกว่าตำแหน่งอุดมสมบูรณ์หรืออุดมเกณฑ์นั่นเองก็แสดงว่าการเงินเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับในเรื่องของการเงินจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับจะลงทุนจะเสี่ยงโชคนะครับนะจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินอันนี้ก็ต้องบอกแต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่6นะครับจนถึงวันที่14เลยนะครับก็ล่อเข้าไป8วันนะอันนี้ถือว่า นะครับพอเข้านวังพิษนั่นหมายถึงว่านะครับบางท่านเนี่ยนะครับในดวงเกิดเนี่ยมีดาวที่ไม่ดีตั้งรับนะครับแล้วมีจุดเสียนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาเนี่ยพอดาวเข้านวังพิษจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในช่วงนั้นก็ชาวราศีกันย์นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะจะเข้านวังพิษในช่วงของวันที่6จนถึงวันที่14นะครับเรื่องเงินเงินทองทองต้องระมัดระวังจะลงทุนเสือเสี่ยงโชคหรืออะไรยังไงในช่วงนั้นนะครับเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแต่นะครับในลักษณะของภพเรือนนะครับถือว่าให้คุณนะครับการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าเราหาเงินได้แบบราบรื่นง่ายๆสำหรับการเงินผมมองว่าดีนะแต่ไปเสียนะตอนที่ย้ายเข้ามาในราศีสิงห์ก็จะเป็นปลายเดือนก็ในช่วงของวันที่28ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:59 น.นะก็สรุปว่านะครับการเงินนะครับก็ดีนะเอาละต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยนะครับก็คือดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังต้องบอกว่าท่านยังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับนะแล้วก็ภพเรือนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับดาวความรักเนี่ยตกในภพเรือนที่ไม่ดีเราจะเรียกว่าภพมรณะนะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับนั่นก็หมายความว่าเรื่องของคู่ครองเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจกันในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับนะยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีอีโก้มากสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยก็ถึงขั้นที่จะ ตัดสินใจ <laughs> แยกทางกันก็มีความเป็นไปได้ นะครับนะก็ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับยังคงยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับนะถ้าเกิดถามว่านะครับใน12ราศีเนี่ยราศีไหนที่นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ประสบปัญหาในเรื่องของความรักหรือการหย่าร้างหรือความไม่เข้าใจกันมากที่สุดนะครับก็คือ นะครับชาวราศีกันย์เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาเนี่ย หรือดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวพฤหัสนะครับแน่นอนครับดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญา นะครับเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของตรรกะความคิดอะไรต่างๆนะครับนะเวลาตัดสินใจที่จะนะครับเลิกลากันหรือมีปัญหาต่อกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่จะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังสรุปนะครับในเรื่องของความรักยังไม่ดีเรื่องครอบครัวยังไม่ดีนะครับต่อไปในเรื่องของการงาน นะครับในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับก็คือดาวพระพุธก็คือตัวเรานั่นแหละการงานยังอยู่ในจุดที่ยังต้องอึดอัดอยู่นะครับนะก็ยังคงต้องทำงานเป็นลักษณะ support นะครับเบื้องหลังนะครับไม่ควรจะทำอะไรออกหน้าออกตาเยอะนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยก็ต้องบอกว่า1ถึง27ยังไม่ให้คุณกับดวงชะตานะครับถ้ามีปัญหาในที่ทำงานนะครับแล้วอึดอัดและอยากจะออกหรือนู่นนี่นั่นยังไงให้ทนก่อนนะครับนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ยยังเดินไม่ค่อยดีนะครับนะแล้วตั้งแต่วันที่นะครับ28เป็นต้นไป นะเรื่องงานถึงจะดีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการงานหรืออะไรยังไงเนี่ยอยากจะนะครับให้อดทนไว้นิดนึงนะครับนะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับส่วนในเรื่องของนะครับสุขภาพนะครับนะเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะตอนนี้ก็คือดาวพระอังคารเนาะนะครับมาสถิตนะครับทับลัคนาแล้วนะแต่ถามว่ามันหนักมากไหมก็ยังไม่หนักมากเพราะว่า ยังไม่มีดาวอันไหนนะครับนะที่เข้านวังพิษนะครับนะก็ดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจหรือสุขภาพเนี่ยมาทับลัคนาก็จริงนะครับแต่ว่าลักษณะของ ดาวเนี่ยยังไม่เกิดพิษนะครับก็ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับนะเอาละสรุปนะครับนะตนุรักษ์ก็คือตัวเราเองนะครับยังคงอยู่ในภพวินาศก็ไม่ควรจะทำอะไรที่มัน ประมาทเลินเล่อแหละข้อแรกนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็จะดีนะครับในช่วงของเดือนนี้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่ดีนะครับแล้วได้ตำแหน่งอุดมสมบูรณ์นะอันนี้ถือว่าให้คุยกับดวงชะตา นะส่วนในเรื่องของคู่ครอง นะครับในเรื่องของความรักอันนี้ก็ไม่ดียาวเลยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติค่อนข้างจะมากนะก็มีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผลนะครับจะดีที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของการงานก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับก็ยังตกภพวินาศเหมือนเดิมนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะเรื่องของสุขภาพก็เอาละดาวเจ้าเรือนมรณะกุมรักเนี่ยก็อาจจะเรื่องของสุขภาพมีมาบ้าง นะครับแต่ไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะครับเว้นแต่ว่าสำหรับบางท่านที่มีดาวไม่ดีตั้งรับอาจจะเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับโรคภัยไข้เจ็บดาววิตกกังวลนะครับนะ อะไรประมาณนี้ตั้งรับอยู่ถึงจะหนักนะครับนะแต่หลักๆแล้วก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของนะครับสรุปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปที่ทำเหมือนเดิมอ่านทุกดาวนะอันนี้ก็นะครับมาสรุปให้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ